ค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ในรายวิชาภาษาไทยของครูปุ๊กเหมือนเดิมนะคะ ค่ะและวันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของมาตราตัวสะกดนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้ครูจะมาสรุปเรื่องของมาตราตัวสะกดทั้งหมดให้กับนักเรียนได้ฟังนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้กันนะคะ ถ้าตอนนี้นักเรียนพร้อมแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำงานนะคะลงในแบบฝึกของเรานะคะ รายวิชาภาษาไทยระดับชั้นป สาม ของเรานะคะ ดังนั้นตอนนี้นะคะให้นักเรียนนำหนังสือเรียนแบบฝึกขึ้นมารอเลยนะคะ พร้อมกับดินสอและยางลบนั่นเองนะคะ และถ้านักเรียนพร้อมนะคะ เตรียมพร้อมแล้วนะคะ เราจะมาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ อ่านะคะ วันนี้ครูจะมาทบทวนเรื่องของมาตราตัวสะกดนะคะของเรานะคะ โดยที่ครูจะทบทวนทั้งหมดเป็นการสรุปความรู้ในวันนี้นะคะ ก็คือตัวสะกดของเรานะคะ ก็คือหมายถึงพยัญชนะท้ายหรือคำพยางค์ที่ทำหน้าที่บังคับเสียงนะคะ ให้เป็นไปตามมาตราต่างๆนะคะ หรือที่เราเรียกว่ามาตราตัวสะกดนั่นเองนะคะ ซึ่งมาตราตัวสะกดของเราจะมีทั้งหมด ความจริงแล้วจะมีทั้งหมด เก้า มาตรานะคะ แต่ว่าเราจะไม่นับแม่กอกานะคะ เพราะว่าแม่กอกาเนี่ยไม่มีตัวสะกดใช่ไหมคะ แต่อันนี้เขานับว่าเป็นมาตราตัวสะกดเนาะ ดังนั้นจะนับเป็น แปด มาตรานะคะ ก็คือนับเป็น แปด มาตราบวกหนึ่งนั่นเองนะคะ ก็คือทั้ง แปด มาตรานี้จะเป็นมาตราตัวสะกดนะคะ แต่ว่ามาตราแม่กอกาของเราจะไม่มีตัวสะกดนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าก็ยังนับว่าเป็นมาตราอยู่ แต่ว่าแค่ไม่มีตัวสะกดนั่นเองนะคะ ซึ่งมาตราตัวสะกดที่เรามีตัวสะกดก็คือมีทั้งหมด แปด มาตรานะคะ ซึ่งได้แก่มาตราแม่กงนะคะ แม่กลม เกย แล้วก็เกลนะคะ ต่อไปก็เป็นแม่กก แม่กด แม่กล แล้วก็แม่กบนั่นเองนะคะ ซึ่งมาตราทั้ง แปด แม่นี้ก็จะแบ่งครึ่งๆเป็นมาตราละสี่กับสี่นะคะ ก็คือมาตราสี่ข้างบนจะเป็นมาตราตัวสะกดที่ตัวสะกดตรงตามมาตรานั่นเองนะคะ แล้วก็มาตราอีกสี่มาตราข้างล่างจะเป็นตัวสะกดที่มีตัวสะกดมากกว่าหนึ่งตัว หรือว่ามีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานั่นเองนะคะ อันดับแรกนะคะ เรามาดูก่อนเลยว่ามาตราแม่กอกานะคะ ก็คือมาตราแม่กอกาเนี่ยเป็นพยัญชนะที่ไม่มีตัวสะกดอย่างที่ครูเคยบอกไปเนาะที่เราเรียนรู้ไปนะคะ ก็คือมาตราแม่กอกาคือคำที่ไม่มีตัวสะกดนั่นเองนะคะ โดยจะอ่านออกเสียงเป็นสระเลยนะคะ ก็คือจะมีสระลงท้ายแบบนี้ตัวอย่างเช่นหูตาขาลากาปาเสือโต๊ะตู้เป็นต้นนะคะ ทั้งนี้นะคะแม่กอกาเนี่ยจะเป็นหนึ่งในมาตราไทยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าแค่ไม่มีตัวสะกดเท่านั้นนะคะ ดังนั้นก็คือเป็นแปดบวกหนึ่งก็คือเป็นเก้ามาตรานะคะ อ่าเมื่อ เราดูมาตราตัวสะกดที่ไม่มีตัวสะกดแล้วนะคะเรามาดูมาตราตัวสะกดแปดมาตราของเรานะคะจะแบ่งเป็นสองส่วนอย่างที่ครูบอกเนาะก็คือหนึ่งเป็นส่วนของตัวสะกดที่มีตรงตามมาตราก็คือจะมีตัวสะกดเพียงหนึ่งตัวเท่านั้นนะคะตัวสะกดหนึ่งตัวนะคะจำง่ายๆเนาะตรงตามมาตราก็คือมีตัวสะกดเพียงแค่ตัวเดียวเนาะต่อไปแบบที่สองก็คือตัวสะกดแบบไม่ตรงตามมาตราหรือว่ามีตัวสะกดมากกว่าหนึ่งตัวนั่นเองนะคะ จำง่ายๆก็คือมาตราตัวสะกดของเราจะแบ่งเป็นสามส่วนนั่นแหละนะคะที่ครูเคยอธิบายไปนะคะส่วนแรกก็คือส่วนที่ไม่มีตัวสะกดก็คือมาตราแม่กอกานะคะต่อไปส่วนของที่มีตัวสะกดก็แบ่งเป็นสองส่วนก็คือเรื่องของตรงตามมาตราแล้วก็ไม่ตรงตามมาตรานั่นเองนะคะ อันดับแรกเรามาดูตัวสะกดที่ตรงตามมาตรากันก่อนนะคะซึ่งจะมีแม่กงกลมเกยเกอนะคะก็คือมีตัวสะกดเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะคะไม่ได้มีตัวอื่นเจือปนเลยนะคะมีตัวสะกดแค่ตัวของมันเองเท่านั้นนะคะ อ่าเราดูอันดับแรกก็คือแม่กงนะคะวันนี้เราจะไปไวนิดนึงเนาะเพราะว่าเป็นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นมาตราที่เราเรียนแล้วนะคะเป็นการทบทวนเท่านั้นนะคะแต่ว่าอีกหลายมาตราที่เรายังไม่ได้เรียนก็ถือว่าเป็นการเสริมความรู้นะคะ ค่ะมาตราแม่กงก็คือคำที่มีตัวงองูเป็นตัวสะกดหรือว่าตัวงองูเป็นตัวพยัญชนะท้ายนั่นเองนะคะตัวอย่างเช่นคำว่ากางเกงก็ได้นะคะกางเกงก็แม่กงนะคะกงทั้งคู่เลยนะคะกางเกงหรือมีอะไรอีกไหมคะอ่านักเรียนหลายคนก็คงจะคิดออกเพราะว่าครูเคยสอบถามตอนเรียนในห้องเรียนไปแล้วเนาะมาตราแม่กงของเรานะคะมีอะไรบ้างหรือคำว่าเสียงนะคะเสียงก็เป็นงองูนั่นเองนะคะคำที่ลงท้ายด้วยงองูหรือมีงองูเป็นพยัญชนะท้ายนะคะก็คือมาตราแม่กงนั่นเองนะคะ อ่าต่อไปเรื่องของมาตราแม่กลมของเรานะคะก็คือมาตราตัวสะกดที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดหรือมีมอม้าเป็นเสียงของพยัญชนะท้ายนะคะซึ่งคำที่มีมอม้าก็คือคำว่ากลมนะคะเป็นต้นเนาะมีอะไรอีกไหมคะที่เป็นที่เป็นมอม้าลงท้ายนะคะนักเรียนลองคิดทบทวนอยู่ที่บ้านเนาะเพราะว่าหลายมาตราครูก็ทบทวนไปเยอะแล้วนะคะคำว่ากลมคำว่าอะไรปมก็ได้นะคะ เยอะแยะนะคะหลายคำที่มีมอม้าลงท้ายแบบนี้นะคะจะเป็นมาตราแม่กลมนั่นเองค่ะ ต่อไปมาตราแม่เกยก็คือคำที่มีพยัญชนะท้ายเป็นยอยักษ์หรือว่ามีตัวสะกดเป็นยอยักษ์นั่นเองนะคะตัวอย่างเช่นคำว่าเกยนี่แหละนะคะเกยนะคะยอยักษ์นะคะ เคยนะคะ เป็นต้นหรือคำว่าปล่อยก็ได้นะคะปล่อยปล่อยก็มียอยักษ์ลงท้ายนะคะก็คือคำที่มีพยัญชนะท้ายที่ลงท้ายด้วยตัวยอยักษ์ตัวนี้นะคะจะอยู่ในมาตราแม่เกยนะคะยกเว้นยอยักษ์ที่เป็นสระนะคะอย่างเช่นคำว่า คำว่าอะไรดีนะคะ คำว่า เสียอ่าตัวอย่างคำว่าเสีย เสียตัวนี้เห็นยอยักษ์พยัญชนะท้ายก็จริงแต่ว่าไม่ใช่พยัญชนะนะคะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวของสระเอียนั่นเองนะคะสระเอียดังนั้นนักเรียนต้องแยกให้ออกระหว่างพยัญชนะกับตัวสะกดนั่นเองนะคะหลายคำอาจจะเจอตัวพยัญชนะท้ายเป็นยอยักษ์ก็จริงแต่ว่า มันอาจจะเป็นของสระก็ได้นะคะดังนั้นนักเรียนต้องลองเขียนคำอ่านดูนะคะอย่างที่ครูครูบอกอย่างที่ครูเคยบอกเนาะว่าถ้าเกิดนักเรียนไม่มั่นใจว่าคำไหนอยู่ในมาตราอะไรนะคะให้นักเรียนเขียนคำอ่านของคำศัพท์คำนั้นนั่นเองนะคะและจะรู้ว่าคำศัพท์นั้นอยู่ในมาตราอะไรค่ะ ต่อไป อ่าต่อมาของเราก็คือมาตราแม่เกิลนะคะก็คือคำที่มีตัวสะกดด้วยวอแหวนหรือว่ามีวอแหวนเป็นพยัญชนะท้ายนั่นเองนะคะก็คือตัวอย่างเช่นคำว่าว่าวนะคะว่าวนะคะ อ่าว่าวที่ลอยบนฟ้านะคะวอแหวนนะคะหรือคำว่าเอวนะคะ อ่าคือคำที่มีวอแหวนลงท้ายคำเหล่านี้นะคะจะอยู่ในแม่เกิลนะคะ ต่อไปนะคะสรุปก็คือมาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดตรงตามมาตราก็คือสีแม่ของเราก็คือจะมีแม่กงแม่กลมแม่เกยแล้วก็แม่เกิลนั่นเองนะคะที่เราเรียนทบทวนกันมาบ่อยมากเลยเนาะสีแม่นี้ต่อไปในเรื่องของมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานะคะหรือว่ามีตัวสะกดมากกว่าหนึ่งตัวนั่นเองนะคะก็ได้แก่แม่กกนะคะแม่กดแม่กลแล้วก็แม่กบนะคะซึ่งบางแม่นี้เราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วเนาะแต่ว่าแม่ที่ยังไม่ได้เรียนรู้นะคะมาตราเหล่านี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ทบทวนเพิ่มเติมมาพร้อมกันเลยนะคะ อ่านะคะสำหรับมาตราตัวสะกดนะคะที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรามาตราแรกของเราก็คือแม่กกนั่นเองนะคะก็คือคำที่มีตัวกอไก่ขอไข่คอควายแล้วก็คอระฆังเป็นตัวสะกดนะคะซึ่งทั้งสี่ตัวนี้นะคะเวลาเราเขียนหรืออ่านออกเสียงนะคะเวลาเราเขียนคำอ่านคำอ่านนั้นจะเป็นตัวกอไก่นั่นเองนะคะตัวอย่างคำเช่นคำว่าตัวเลขนะคะหรือคำว่าเลขนะคะเห็นไหมว่ามันจะเป็นเลขขอไข่ใช่ไหมคะแต่ว่าเวลาเราเขียนคำอ่านคำอ่านเราก็จะเขียนเป็นรอเอกอเลขใช่ไหมคะเวลาเขียนเป็นคำศัพท์จะใช้ขอไข่ในการเขียนนะคะแต่เวลาเขียนคำอ่านอ่านอย่างไรเขียนแบบนั้นนะคะก็จะได้เลขที่เป็นกอไก่นั่นเองนะคะเลขหรือว่าจะเป็นคำว่าเล็กนะคะเล็กก็เป็นกอไก่เนาะอันนี้ชัดเจนเลยกอไก่นะคะหรือคำว่า เมฆก็ได้นะคะเมฆนะคะอ่าเมฆเมฆเราจะเห็นว่าเป็นตัวคอระฆังนะคะแต่ว่าเวลาเราเขียนคำอ่านนะคะก็จะเป็นมอเอกอเมฆแบบนี้นะคะดังนั้นครูบอกแล้วว่าคำไหนหนูไม่มั่นใจว่าเป็นมาตราอะไรนะคะให้หนูลองฝึกในการเขียนคำอ่านนะคะอ่านอย่างไรเขียนคำอ่านแบบนั้นแล้วเราจะรู้เลยว่าตัวสะกดเหล่านั้นอยู่ในมาตราอะไรนะคะ อ่าต่อไปนะคะมาตราแม่กดของเรานะคะก็จะประกอบไปด้วยจอจานนะคะชอโซ่ชอช้างดอชฎาตอปักตักดอเด็กตอเต่าถอฐานทอนมนโทนะคะทอผู้เฒ่าถอถุงทอทหารทอธงสอสาราสอเสือแล้วก็สอเบอร์ฤษีนั่นเองนะคะซึ่งจะมีทั้งหมดสิบหกตัวนะคะซึ่งทั้งสิบหกตัวนี้นะคะจะมีตัวสะกดเวลาเราเขียนคำอ่านหรืออ่านออกเสียงเสียงจะเป็นเสียงของดอเด็กนะคะเรื่องของเสียงพยัญชนะท้ายหรือเสียงของตัวสะกดนั่นเองนะคะตัวอย่างคำก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะเช่นคำว่าตำรวจใช่ไหมคะตำรวจเวลาเราเขียนนะคะมันจะลงท้ายด้วยตัวจอจานแต่เวลาเขียนคำอ่านหรือเวลาเราอ่านออกเสียงรวดนะคะเราก็จะได้เป็นรออัวดอรวดนะคะดังนั้นคำนี้ก็จะอยู่ในตัวพยัญชนะเสียงดอเด็กนะคะหรือว่าอยู่ในมาตราแม่กดของเรานะคะ หรือจะเป็นคำว่ากฎก็ได้นะคะกฎเกณฑ์กฎหมายต่างๆนะคะเวลาเขียนเป็นตัวเป็นตัวดอชฎานะคะแต่ว่าเวลาเรามาฝึกเขียนคำอ่านก็จะเป็นตัวดอเด็กนั่นเองนะคะนอกจากนี้ใช้คำว่าเศษก็ได้นะคะเศษนะคะคำศัพท์เรามีเยอะมากเลยนะคะให้นักเรียนฝึกหาคำศัพท์เยอะๆนะคะว่าเศษนี้ลงท้ายด้วยสอเบอร์ฤษีนะคะแต่ว่าเวลาเขียนคำอ่านก็เหมือนกันนะคะสอเอดอเศษนะคะอ่า ดังนั้น อย่างที่ครูเคยบอกนะคะนักเรียนไม่จำเป็นจะต้องท่องจำทั้งสิบหกตัวนี้นะคะให้จำได้นะคะแต่ว่ามีหลักการแบบเทคนิคการลัดง่ายๆอ่าครูบอกเทคนิคการลัดง่ายๆก็คือให้นักเรียนเขียนคำอ่านของคำศัพท์นั้นๆนะคะและนักเรียนจะรู้ว่าคำศัพท์นั้นจะอยู่ในมาตราอะไรไม่จำเป็นจะต้องมาท่องจำทั้งสิบหกตัวเนาะเพราะว่ามันก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องมานั่งท่องนะคะว่าตัวนี้อยู่ในอะไรอยู่ในมาตราอะไรนะคะแต่ว่ามาตราตัวสะกดของเรานะคะเวลาเขียนคำอ่านเราจะรู้เลยว่ามันอยู่ในมาตราอะไรนะคะอันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะเทคนิคลัดนะที่ครูปุ๊กเอามาฝากนะคะก็คือให้เขียนคำอ่านของคำศัพท์ที่นักเรียนได้นั่นเองนะคะแต่ถ้าเราฝึกทำบ่อยๆปุ๊บเวลาเราเจอคำศัพท์นี้เราจะเห็นภาพขึ้นมาในสมองเลยเลยว่าอุ๊ยคำเนี้ยคำคำอ่านต้องเป็นแบบนี้เพราะเราเขียนบ่อยและยิ่งเราทำบ่อยๆคำศัพท์นั้นจะอยู่ในจินตนาการและอยู่ใน สมองของเรานะคะและเวลาเราเจอคำศัพท์เราจะเกิดภาพเลยว่าคำนี้เขียนคำอ่านยังไงจึงอยู่ในมาตราอะไรนะคะดังนั้นนักเรียนลองฝึกเขียนคำอ่านบ่อยๆของคำศัพท์นะคะดังนั้นต่อไปนะคะ ต่อมานะคะเรื่องของมาตราตัวสะกดแม่กลของเรานะคะก็คือจะมีตัวนอเนนนะคะเออนอหนูนะคะแล้วก็นอเนนลอลิงยอผู้หญิงลอจุฬาแล้วก็รอเรือจะมีทั้งหมดหกตัวนะคะซึ่งทั้งหกตัวนี้นะคะเวลาเป็นเสียงพยัญชนะไทยอย่างที่ครูบอกอันนี้จะเป็นตัวของนอหนูนั่นเองนะคะ ค่ะตัวอย่างคำศัพท์ก็เช่นคำว่ากรรไกรนะคะอันนี้กรรไกร อ่า นักเรียนจะเห็นว่าเราจะเจอรอเรือสองตัวเลยนะคะดังนั้นอย่างที่ครูบอกนะคะเขียนคำอ่านของคำศัพท์และจะรู้ว่าคำศัพท์นั้นนะคะอยู่ในมาตราอะไรนะคะตัวอย่างต่อไปนะคะยกตัวอย่างอีกสักอันหนึ่งเนาะไม่ใช่คำว่าฟุตบอลนะคะฟุตบอลอ่าบอลบอลนะคะเวลาเขียนเขียนคำอ่านก็จะเป็นบอนบอลนั่นแหละนะคะ เป็นการเขียนคำนะคะ เขียนคำอ่านของคำศัพท์นั้นๆ และจะรู้ว่าอยู่ในมาตราอะไรนะคะ ต่อไปมาตราแม่กบของเรานะคะ มาตราแม่กบนั้นนะคะ ก็จะมีตัวของพยัญชนะไทยเยอะแยะเหมือนกันนะคะ ซึ่งจะมีตัวประกอบของพยัญชนะเช่นปอปลา บอใบไม้นะคะ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน แล้วก็พอสำเภานั่นเองนะคะ ซึ่งคำศัพท์ตัวอย่างก็จะมีเยอะเหมือนกันนะคะ ก็คือทั้งห้าคำนี้อันดับแรกเลยก็คือเวลาเป็นเสียงพยัญชนะท้ายอ่านออกเสียงจะเป็นเสียงของปอปลานั่นเองนะคะ ซึ่งนะคะตัวอย่างคำเช่นคำว่า ภพอ่าอันนี้คือภพชาตินะคะภพชาติอะไรต่างๆภพภพนี้จะเป็นภพที่เป็นพอพานใช่ไหมคะไม่ใช่คำว่าภพที่เป็นภพหน้านะคะอันนี้ภพอันนี้เป็นการเจอหน้าภพหน้ากันนะคะแต่ภพนี้หมายถึงภพที่เป็นภพของชาติชาติหน้าภพหน้าภพนี้ภพอนาคตอ่าเป็นต้นนะคะคำนี้นะคะเวลาเราเขียนเป็นพอพานก็จริงแต่เวลาเราเขียนเป็นคำอ่านก็จะเป็นภพแบบนี้นะคะดังนั้นอย่างที่ครูเคยบอกเทคนิคของเราไปนะคะเขียนคำอ่านเนาะ ต่อไปนะคะ เมื่อเราเรียนรู้นะคะเราก็ต้องฝึกในการเทคนิคเล็กๆน้อยๆของครูนะคะว่าอย่างที่ครูเคยบอกไปเลยว่า ถ้านักเรียนไม่จำเป็นต้องท่องจำพยัญชนะของเรานะคะเพราะว่าพยัญชนะไทยเรามีตั้งหลายตัวใช่ไหมคะดังนั้นไม่จำเป็นจะต้องท่องจำทั้งหมดว่าตัวไหนอยู่ในมาตราตัวสะกดอะไรนะคะเพราะว่าหลายคนอาจจะไม่เก่งในการท่องจำแต่ว่าถ้าหลายคนมีความจำแม่นหรือว่ามีความสามารถในการท่องจำเป็นท่องจำก็จะได้นะคะเพราะว่าก็จะสามารถตอบคำถามเวลาทำทำการบ้านหรือเวลาสอบก็สามารถตอบได้รวดเร็วขึ้นนะคะแต่สำหรับใคร ที่ ไม่สามารถที่จะท่องจำได้เยอะๆนะคะเราก็ใช้เทคนิคลัดของครูปุ๊กบอกไปนะคะก็คือเขียนคำอ่านของคำศัพท์นั่นเองนะคะ อ่าเมื่อเราศึกษาเรียบร้อยแล้ว สรุปก็คือมาตราตัวสะกดของเราจะมีทั้งหมดเก้ามาตรานะคะแบ่งเป็นสามส่วนก็คือส่วนแรกเรื่องของไม่มีตัวสะกดก็คือแม่กอกานะคะและส่วนที่สองก็คือแบบมีตัวสะกดและตรงตามมาตรานะคะได้แต่แม่กงกลมเกยแล้วก็เกลนะคะต่อไปอีกสีแม่สุดท้ายของเราก็คือมาตราแม่กกกบกดแล้วก็กลนั่นเองนะคะซึ่งเป็นมาตราที่มีตัวสะกดมากกว่าหนึ่งตัวนั่นเองนะคะเมื่อเราเรียนรู้เสร็จแล้วนะคะก็คือวันนี้จะให้นักเรียนทำงานนะคะในแบบฝึกทักษะของนักเรียนนะคะโดยให้นักเรียนเติมคำในมาตราแม่กกแม่กดแม่กลแล้วก็แม่กบนะคะลงในช่องว่างที่กำหนดให้นะคะซึ่งครูจะบอกอยู่แล้วว่าอันนี้ให้เติมแม่กกลงไปนะคะอันนี้ให้เติมแม่กดลงไปนะคะซึ่งจะต้องสอดคล้องกับคำที่ครูกำหนดให้แตกอะไรนะคะ ขนมอะไรที่ลงท้ายด้วยมาตราแม่กกนะคะ ดังนั้นให้นักเรียนไปศึกษาลองหาความหมายแล้วก็ลองหาคำศัพท์ดูนะคะ หลายคนไม่ให้ยึดตามคำศัพท์ที่ถูกต้องนะคะคำศัพท์นั้นนักเรียนอาจจะเป็นแม่กกก็จริง แต่ถ้ามันไม่มีความหมายคำนั้นถือว่าผิดนะคะ ดังนั้นคำศัพท์จะต้องตรงตามมาตราที่ครูกำหนดให้ และจะต้องมีความหมายด้วยนะคะ ดังนั้นให้นักเรียนลองไปศึกษาค้นคว้าดูนะคะ หวังว่านักเรียนจะมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะหากมีข้อสงสัยอะไรนะคะ สามารถสอบถามในไลน์ส่วนตัวของครูได้เลยนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนและผู้ปกครองนะคะ ติดตามข่าวสารในไลน์กลุ่มได้ตลอดเวลานะคะ เพราะว่าเผื่อมีการแจ้งข้อมูลต่างๆนะคะ ผู้ปกครองและนักเรียนนะคะ จะได้ทันเหตุการณ์ต่างๆนะคะ ค่ะ และที่สำคัญในการส่งงานของครูนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปนะคะ แบบฝึกของเรานะคะ ส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมเขียนชื่อนะคะ ชื่อชั้นเลขที่เนาะ เพราะว่าครูจะทำการแคปชื่อนักเรียน พร้อมกับผลงานนักเรียนไว้เป็นหลักฐานในการส่งงานนะคะ เพราะว่าครูจะทำการเช็คชื่อนักเรียนในการส่งงานเนาะ ดังนั้น ทุกๆ ครั้งในการส่งงานอย่าลืมชื่อชั้นเลขที่ของตัวเองเสมอนะคะ เพราะว่าครูจะทำการแคปหน้าจอนะคะ ส่งเก็บเอาไว้ เพราะว่าเวลาครูมาตรวจงานย้อนหลัง เวลานักเรียนส่งงานในไลน์นะคะ ภาพมันจะมีวันหมดอายุนั่นเองนะคะ ครูจะทำการแคปแล้วก็เซฟเอาไว้นะคะ เพื่อเอามาเช็คอีกทีนึงว่านักเรียนส่งงานวันไหนนะคะ ดังนั้นสิ่งสำคัญคือการเขียนชื่อชั้นเลขที่และส่งงานอย่างสม่ำเสมอนะคะ ถ้านักเรียนทำงานไม่เสร็จนะคะ นักเรียนสามารถส่งงานย้อนหลังได้นะคะ ครูไม่ครูไม่กำหนดเวลาเนาะว่าจะต้องส่งตอนไหนนะคะ แต่ว่าถ้าส่งไวนะคะ ครูก็จะสามารถตรวจงานของนักเรียนได้ไว แล้วก็นักเรียนจะได้แก้ไขงานได้ไวนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ถ้าไม่มีอะไรแล้วนะคะ นักเรียนสงสัยอะไรทักถามในไลน์ส่วนตัวครูนะคะ แล้ววันนี้ก็สวัสดีค่ะ